โอ้โห สามร้อยห้าสิบหกครับไอ้ห้าสิบแปด แค่ที่สามร้อยสามสอง โอ้ย อืม อันนี้อะไรครับเนี่ย
ที เอส ไอ สามครับ
แล้วอันนี้มีพิเศษยังไงครับ
อันนี้ยาวเกือบจะสี่สิบเจ็ดนิ้วครับ
อุ้ย พูดเป็นเล่น
ต้องตามโปรเจกต์แล้วครับ
อืม อุ้ย
เฮ้ยตีเบาๆเอง
เออนั่นน่ะดิ
ไม่ใส่แว่นด้วย
เออมองไม่เห็นลูกเลยดิ เอา อุ้ย ร้อยยี่สิบหกว่ะสิ ของจริง
โดนโดนแป๊กๆหน่อย
โอ้โห นี่แปลว่าความยาวของก้านมีผลต่อเรื่อง speed นะ
ใช่
โอ้
ถ้าใครจะ อยาก speed ขึ้นก็ต้องอาจจะต้องเพิ่มความยาวของไม้
โอเค
สามสิบแล้ว
ร้อยยี่สิบห้า
พอแล้ว
โอ้โห ไม่เท่าไหร่นะลูกนี้
อืมตีธรรมดา
เป็นพื้นอ่ะเอาลูกเอาลูกจริงไป
<coughs> ตีธรรมดาเมื่อกี้
อ่ะนี่ลูกจริงครับลูกจริง
อ่าเมื่อกี้ตีธรรมดานะครับ
เอา
เมื่อกี้ตีธรรมดา
อ่ะตีธรรมดาได้ร้อยยี่สิบเอ็ด โอเค
บี้
อันนี้ทดสอบผมไม้ใหม่นะครับ ที เอส ไอ สาม ก้าน ดี ไอ หก เอ็กซ์ นะฮะความยาว สี่สิบหกกว่า
ขวา ออกแน่นอน หลุด ออก
อย่างโหด โอ้โห สามร้อยยี่สิบสาม carry total สามร้อยสามสิบหกครับ
พี่หนุ่มบอกน้ำไหนวะ
<laughs> อันนี้ยังไงครับลูกนี้ กาฟอส โอเค โอ้ย ลูกแตก โอ้โห สามร้อยห้าสิบหกครับไอ้ห้าสิบแปด แค่ที่สามร้อยสามสอง โอ้ย โหนี่เห็นเห็นเลยนะโปรภูสิทธิ์ว่า พอไม้เนี่ยความยาวเพิ่มขึ้นจากเดิมกี่นิ้วนะของเดิม
เอ่อของเดิม สี่สิบห้าจุดห้า ครับ
โอเคแล้วอันอันใหม่อันนี้
น่าจะ สี่สิบหกจุดห้า
โอเคนิ้วหนึ่งประมาณนิ้วก็นิดๆอ่าฮะอันนี้คืออธิบายหน่อยครับตัวเลขที่รู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลง
นิ้วหนึ่ง อ่าเพิ่มเลย ตัวเลข ความเปลี่ยนแปลงก็ club speed ครับ ถ้าผมตีปกติเนี่ย ก็จะประมาณ ร้อยสิบแปด
โอเค
อ่า แต่อันนี้ ร้อยยี่สิบห้า เลย
อืม
อ่า แล้วก็ ball speed เนี้ย ขึ้นมาเฉยๆเลยประมาณหก
โอ้
หก หกไมล์เลยครับ
โอเคเพราะว่าไม่เคยเห็นโปรภูสิทธิ์ตี ball speed ได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ
ใช่ แล้วนี่ครับ
นี่คือเกินร้อยแปดสิบตลอด โอ้โห
ไงครับโปรเจกต์
ยอมเลยยอม เออเดี๋ยวเราไปทดสอบในสนามจริงว่า มันได้ผลดีขึ้นไหมนะครับความสั้นความยาวเป็นไง
ครับ
นะครับโอเคครับ
ใช่ครับ
ฮะ ยังไงครับเนี่ย วันนี้เรามาทดสอบ ที เอส ไอ สาม นะครับด้วยก้าน ทู เอ ดี ดี ไอ หก เอ็กซ์ นะครับอันนี้ทำสเปคยังไงครับขอให้ท่านผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่ง
นี้สั่งมาเป็น custom นะครับ ก็คือเอาความยาว
ครับ
สี่สิบหกจุดห้า
อ่าฮะ
อ่า แล้วปรับน้ำหนักหัว
ครับ
ให้เบาสุด
โอเค
นี่จะเป็นสีขาวครับ
อ่าเพื่อว่าให้ swing weight มันไม่หนักเกินไปนะครับเพราะไม้ยาวเนี่ย
ใช่
หัวจะหนักไปด้วยฉะนั้นน้ำหนักในที่หัวจะต้องเบา
ใช่ครับ
นะครับอืมของเดิมเท่าไหร่นะครับความยาว
ของเดิม สี่สิบห้าจุดห้า ครับ
โอ้โอเคครับนี่หลุม ช็อตที่เห็นนี้นะครับตรงนี้ลูกผมนะฮะ ลูกภูสิทธิ์อยู่นี่ครับ เห็นขาวๆในเงาไหมฮะ โอ้โห อะไรกันครับ อุ้ย ช็อตสองเหลือระยะเท่าไหร่ครับโปรภูสิทธิ์
ร้อยเก้าสิบแปดหลาครับ หก
โอ้
จอเยอะเกิน
ดอเยอะไว้หน่อยครับ โอเคครับขอบกรีน โอ้ น่าจะสูงนะ
อืมจับสั้นแล้วนะ
อืม แต่ได้เปรียบมากเลยเนาะ ช็อตแรกถ้าไกลขนาดเนี้ยได้เปรียบสุดๆเลยอะ
อ่าได้เปรียบ
อืม ก็เราก็จะเห็นพวก พี จี เอ ทัวร์เนาะ ไบซันเดชัมโบที่ทำ driver สี่สิบแปด นิ้ว
อ่า
อืม นะ แล้วก็เขาก็เรียกว่าเป็นกอล์ฟเกมบุก อืม เราก็เลยมีไอเดียว่าเฮ้ยถ้า ทำก้านที่ยาวขึ้นแล้วมันได้เปรียบเนี่ย แล้วลองใช้ดูแล้วมัน ไม่มีผลเกี่ยวกับทิศทางเนี่ย ก็น่าสนใจ อืม ต้องบอกงี้ครับว่า สมัยก่อนเนี่ย เรามีความคิดว่าทำ driver ยาวเนี่ย มันจะต้องตียาก ซีซีหัวไม้เนี่ยมันก็เล็ก นะฮะ แต่ปัจจุบันเนี้ยหัวไม้เนี่ยได้พัฒนามาไกลแล้ว เป็น สี่ร้อยหกสิบ ซีซี นะครับ แล้วก็มี forgiveness ก็คือชดเชยนะฮะ ไม่ว่าเราจะโดนปลายโดนคอเนี่ย ลูกก็ออกไปไม่แตกต่างจากการโดนกลางมากนักนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เลย มี พี จี เอ ทัวร์หลาย ๆ คนนะครับ ปรับเกมการเล่นของตัวเองขึ้นมานะครับ โดยทำก้านที่ยาวขึ้น ในความคิดผมมาหลังจากที่ผมทดสอบด้วยตัวเองมาแล้วอะ ก้านยาวขึ้นหนึ่งนิ้ว มันให้ speed ความเร็วของหัวไม้ที่ด้วยสวิงเดียวกันเนี่ยได้มาถึงตีว่า สองสาม ไมล์ขึ้นเลยนะครับ ถ้าเป็นปกติเนี่ยตีด้วยไม้ตัวเองที่เป็นไม้สั้นเนี่ยใส่ยังไงก็ไม่ถึง หนึ่งร้อยสิบหก ส่วนตัวผมนะ ยังไงก็ไม่ถึง speed หนึ่งร้อยสิบหก แต่ตั้งแต่ผมทำก้านยาวมาเนี่ย ตีธรรมดาเนี่ยผมได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง ไมล์ นะครับ ถ้าใส่เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก พอ หนึ่งร้อยสิบหก เนี่ย carry ก็อยู่ที่ประมาณ สองแปดห้า ถึง สองเก้าห้า ในความยาวไม้ปกติเนี่ยผมไม่เคยทำได้เลย นะครับ อืม อันนี้ก็อยากจะให้เป็นไอเดียแล้วก็เป็น วิทยาทานให้นักกอล์ฟ amateur นะครับ เผื่อว่าจะสนใจที่จะไป modify นะครับ อุปกรณ์นะฮะและอีกเรื่องหนึ่ง สมมุติว่าเราใช้เคยใช้ก้านอยู่ หกสิบ กรัม ถ้าเราทำก้านที่ยาวเนี่ย ผมอยากให้ลดสเปคลงไปหนึ่งสเปค นะครับ ก็อาจจะเป็นเปลี่ยนเป็น ห้าสิบ กรัม แล้วทำไม้ยาวนะฮะ ก็จะทำให้เราไม่โหนกันไปนะ ถ้าเราใช้สเปค หกสิบ เหมือนเดิมเนี่ย มันอาจจะหนักเกินไป เพราะว่ายิ่งไม้ยาวหัวยิ่งหนักนะครับ ก็ลองปรึกษา club fitting ที่ท่านไว้ใจดูนะครับ โอเคครับ เอาเลยเว้ย
ผิวหน้าดูเจ็บ
ใส่เต็มเปล่าลูกนี้
ธรรมดาพอแล้ว
อ๋อ ธรรมดาพอนะ อ่ะ ดูว่าตีธรรมดาแล้วไปอยู่ตรงใกล้ๆเคียงกับก้านสั้นไหม โอ้
National Geographic
อย่างไกล
ซ้ายอะสิ
ซ้ายแต่ไกลๆไง ไปนู่นเลยไง โห
ป่าเลยเหรอ ข้ามป่า
โห
โดดไปต้นไม้
โอ้ย
แรงมากพี่
ไกลมากอะสิ
ตกทรายที่เดิมเลยเหรอ
โดนไหม
อุ้ยข้ามทราย
อุ้ยข้ามทรายเลยอะ
ข้างกีเลยอ่ะ
โห
วันนั้นตกทรายพอดีเลยไงพี่ต่อ
เออ
ข้าวเลยอ่ะ
วันนี้ข้ามทรายเลย
โมไปนิดนึง
นี่พูดถึงว่าเป็นการพิสูจน์เหมือนกันนะว่าไม้นี้มันไกลกว่าของเดิมนะ
อ่า แต่ความตรงนี้ต้องจูนนิดนึงนะคุณเจษ
โอเคโอเคได้ใช้เวลากับมันหน่อย
อ่า
นี่ภูสิทธิ์ตีมาอยู่ข้างกรีนเลยนะครับ ระยะหลุมนี้ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบหลานะครับ ทุกครั้งเนี่ยเขาจะไม่พ้น ทรายบ่อนี้นะครับส่วนใหญ่จะตกทรายบ่อนี้ วันนี้ข้ามมาเลยครับ โอ้
เยี่ยม
โห
ไปไหมไปปะ
บาย เป็นไง ชีวิตง่ายขึ้นไหมได้ไกล
โคตรง่ายครับ
เอา อ่า
หวานจี๊ด เป็นบอลหมูไปแล้ว
อ่า
ต่ำไปหน่อยวะ ไม่โดนอะไรเว้ย
ข้าม เยี่ยม โอ้โหนี่ตัดซ้ายมาเลยเหรอ
ตัดซ้ายครับตัดซ้าย
เออ อย่างไกล
สรุปของ episode นี้นะครับคือผมได้ลองทำไม้ของผมเป็นสี่สิบเจ็ดนิ้วมีความยาวมากขึ้นนะครับ ก็ได้ speed ที่ต้องการจริงๆขึ้นมาสองไมล์ครับโปรเจกต์
ครับผม
ครับแล้วก
อืม็
การแต่งไม้ของการที่ไม้ยาวสี่สิบเจ็ดเนี่ย ก็คือของผมเนี่ยคือทำก้านให้เบาลง สิบกรัม
อือฮึ ครับ
แล้วก็ปรับน้ำหนักหัวให้เบาสุด
อือฮึ
เพื่อ swing weight เนี่ยเราจะได้ประมาณ ดี ห้า ดี หก ครับ
อืมครับผม
อ่าหนีไม่พ้นเลยคือไม้ยาวเนี่ย ยังไง swing weight ก็ต้องประมาณ ดี หก ดี เจ็ด นะครับ
อืม
ต้องยอมรับในส่วนนี้ครับ
อืม เพราะว่าถ้าสมมุติหัวเบาเกินไป ก็อาจจะทำให้ก้านไม่ทำงานก็เป็นไปได้นะครับ
อ่า ครับถูกต้องครับโปรเจกต์
อืมครับผม โอเคอย่างนั้นฝาก กดติดตามช่อง Golfjetsup ด้วยนะครับ อ่าโอเคครับทีนี้รู้แล้วนะครับว่าทำไมโปรภูสิทธิ์ถึงไกลขึ้นนะครับไปลองทำดูครับ สี่สิบเจ็ดนิ้วสู้ๆ